วัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ที่นี่มีสิ่งสำคัญล้ำค่าของพระพุทธศาสนา ที่อยู่คู่กาลเวลามายาวนานนับพันปี นั่นคือรอยพระพุทธบาท และรอยตากจีวรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามตำนานเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสู่บริเวณนี้ คือลานผาลาด พระองค์ทรงดำริว่าสืบไปในเบื้องหน้าที่นี่จะมีความเจริญรุ่งเรืองแห่งพระสัทธรรม และพระองค์ก็ทรงประทับรอยพระพุทธบาทเอาไว้ณสถานที่แห่งนี้ เพื่อให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้บูชาสักการะกันสืบต่อไป และเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระสัทธรรมสืบไปในเบื้องหน้า หลังจากที่พระองค์ทรงประทับรอยพระพุทธบาทแล้ว จึงได้ถอดจีวรของพระองค์ ส่งให้กับพระอานนท์เพื่อให้พระอานนท์นั้นนำจีวรไปตากเอาไว้ ดังนั้นพระอานนท์ก็นำจีวรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปตากไว้บนที่พื้น ด้วยพุทธานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ปรากฏร่องรอยจีวร และรอยจีวรนี้ก็ยังคงดำรงอยู่สืบต่อมา เป็นที่บูชาสักการะของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย